สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้ายยังนี่อ้ายยังเนี่ยกินข้าวได้ยังกินแล้วครับ
เข้าครับ ได้ ยังล่ะ โอ้ กะเพราเนี่ย
เขามาพอ
ปากทางบ้านห้องนี่
คนดังอีกคนหนึ่งครับเขามาเล่น JO2 ป่ะครับ
ครับ
เขามาเล่น JO2 กันป่ะ
มาเที่ยวเด่นนี่สิ
เอามาเที่ยวเล่นป่ะ เออ
อันกระจิน
บ่โอ
กินข้าวแล้วบ่ครับ
้ ครับครับกินแล้วครับนี่
เรา
อันนี้พี่ยังก็ครับนี่
บ้าน เพจก็อดซิลล่าข้าวเหนียวจงเจริญนะครับ
เพจก็อตซิล่าเนาะไอก็อตซิล่า
ฝากไปฟังเพลงใหม่
ออกแล้วบ่ครับ
420,000 วิวภายใน14 สัปดาห์
14 สัปดาห์
ไอ้บ่แม่น 14 มื้อ
ฮะ อ๋อ14 มื้อ <laughs> กำลังมาบอก
ฝ้ายผูกแขนเปื้อนน้ำตา
ป้ายผูกแขนเปื้อนน้ำตาเนอะ
ลองนี่ลองดู
อ่ะอ๋อนี่นักร้องนี่ครับ อ๋อมีนักร้องมานำป้าด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอันนี้คือนักร้อง
เอามาเลยแหละ
เออ
เดี๋ยวมึงครับ
ไม่ได้ไปตัดอ้อยมาหนึ่งเสียงก็มีเลย
หนู
เอาจากท่อนหนึ่งได้
ครับผม
ฝ่ายผูกแขนขอผูกแทนความหักของอายเปียกแน่ก็บ่ต้องแปลกใจ น้ำตาย้อยใสตอนอยู่หน้างาน บ่ได้เครียดได้ข่มผู้ใด แค่มันดีใจหลายเท่านั้น เห็นเจ้ามีความสุข คือสิ่งที่อายฝันอวยพรให้เจ้าหักกันจนฮอดมือตาย
เศร้าขึ้น
ไฟผูกแขนเปื้อนน้ำตา 420,000 วิวภายใน14 วันนะ
โอ้
ฝากให้ด้วยครับผม
สุดยอดครับพี่น้องเพลงนี้ม่วนครับฝากพี่น้อง
แต่ผมไม่ได้ร้องเด็กปั้นผมร้อง
โอ้ฝากพี่น้องไปติดตามนะครับพี่ก็อตซิล่านะครับ
เดี๋ยวผมร้องฟัง
ชื่อเพจชื่อว่าไงก่อนครับ
นั่นนะครับก็ซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญครับผม
ก็อตซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญนะได้ยินอยู่ได้ยินแต่ก็อตซิล่าครับ <laughs> อันนี้ เป็นทีมงานนะครับทีมงานวันนี้มาเรียน
สวัสดีครับผม
JO1 เนาะอันนี
ปลากระป๋องปลากระป๋อง้
ปลากระป๋อง
ครับ
นี่ สวัสดีครับปลากระป๋องอันนี้อะไรครับอันนี้
อ่างา
อาหงา
นี่
อันนี้อาหงาอันนี้อะไรครับ
ครับช่อง เพจใหม่กำลังสร้างครับฝากติดตามด้วยครับเพจชื่อบักวินข้าวเหนียวจงเจริญครับผม
เออ ข้าวเหนียวจงเจริญโอ้ครับ
ไอ้นี่ เดือนเดียวนะ เดือนนิดๆเพจเดือนนิดๆคนติดตามหมื่นกว่าแล้ว
อืม โอ้
เกือบ300 ดอลลาร์ สร้างรายได้ คนติดตาม1,000 เดียวสร้างรายได้ได้
โอ้
ปกติมันต้อง5,000 10,000 ประมาณ
แมนครับแมนถูกต้องครับ
1,000 เดียว
โอ
เลี้ยวเขาเลย
้
แล้วก็ผมก็ว่ากระหน่ำเลียวกระหน่ำเลียวกระหน่ำเลียว
ตอนเลี้ยว
จนถึง 300 ดอลลาร์
อืม โอ
ตอนเลี้ยวเขามันเก่าลอ้ยหนึ่งไง
อันนี้คือเพิ่งเปิดเป็นป่ะครับได้300 ดอลลาร์ว้า
เปิดให้เพิ่นเบิ่งดิ
สุดยอดไปพี่น้อง
นี่พี่ไอ้ซูมมาเบิ่ง
เก่งมากเลยเนาะ
มึงก็หันแม่งสิเถอะ มึงก็จับมันสิเถอะ
เออนี่ครับ
มึงหันมาจับ
นี่ครับพี่น้องป๊าด ภายใน
มึงก็มาเบิ่ง
กี่เดือนครับพี่น้องมึงสุดยอดเลย
โอ้เต็มติ้ว
บ่เห็น
นี่ครับพี่น้อง
เกือบ300
น้องปลากระป๋องนะครับ ป๊าดขึ้นมา 276
เกือบ300
สุดยอดครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือ
ของเลี้ยวของ
ของเพจนะครับ มีคนติดตาม ตอนนี้มีคนติดตามเยอะคนเหรอครับ
ตอนนี้10,200กว่าคน
12,000โอ้ ไปได้แล้ว 276 เหรียญนะครับพี่น้อง
ของผม
โอ้ นี่ครับของพี่ ก๊อตนะครับ
6.6 แสน
ของพี่ก๊อตมีคนติดตาม600,000ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือ เอาเพจมาให้ดูครับ พี่ก๊อตซิลานะครับ
มันก็มีได้แน่บ่ได้แน่ครับตัวนี้เขาก็ ถ้าขยันก็ได้นะครับ
ครับ อันนี้คือพี่ก๊อตซิลาคนดังอีกคนหนึ่งครับ
3 ดอนเอง
นี่ แต่ตอนนี้
ไม่ตัดยาว
นี่ด้วยครับพี่น้อง น้องก๊อตซิล่าตัวจริง
มันตันเหรอเนี่ย
ครับ
มันตัดไปแล้ว 1,806
อ๋อ ของก๊อตซิล่า
เดือนนี้ประมาณแสนกว่าบาท
โอ้รายได้มันมาครับ สุดยอดแล้ว
3 เดือนดีมาก3-4 เดือนนี่คือแสน up เลย
แต่ละเดือนมาครับ อันนี้คือจากคลิปเรียวอย่างเดียว
จากคลิปใน
ในเพจคลิปเรียวบอลงกับ YouTube มาครับ
บ่รวม YouTube ครับ
โอ้ YouTube อีกต่างหากครับพี่น้องอ๋อ ครับ
ยอดเงินที่ได้รับเนาะ ธุรกรรม เบิ่งสิ
เบิ่งครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็คือตัวที่มันโอนเสร็จเลยนะ อันนี้ 23 กรกฎาคม
ครับ
3,185 ดอลลาร์
โอ้โห
คูณ
คูณ36ก็ประมาณ
เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้
โอ้
อันนี้ 3859
3859 อันนี้คือ
3,000 เหรียญ up ขึ้นทุกๆเดือน
อ๋ออันนี้คือต่อเดือนนะครับพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตถามค่ะคือแบบตัวเองเนี่ยเฮ็ดเป็นมาทุกอย่างแล้วเฮ็ดจังใดก็ได้มาเรียน
บ่ได้มาเรียนครับ
มา
มากินข้าวฟรีครับ
เอากินกาแฟ
ว่ามาเป็นวิทยากร
เที่ยวเล่นหาคนหนึ่งก็เลย
นี่
นี่แหละครับ
พี่กอตซิลาครับ
หลายผมเฮ็ดมา3 ปี เงินไหลเวียนได้เนี่ยแบบ4 ล้าน
โอ้โห
3-4 ปีอะ
ช่องอะไรคะพี่
กอซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญ
อ๋อกอซิลา
ช่องกอตซิล่าข้าวเหนียวจงเจริญครับพี่น้อง
ผมก็บอกว่า
เฮ็ดมา3 ปี
อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจให้เฮา
ติดตาม
ให้เฮาเห็น
วิวสิหลายบ่แม่นเนี่ย
เออ
อยู่ที่คอนเทนต์
อืม
อยู่ที่คนเฮ็ดดีคนติดตามมัน1,000คนเบิ่งเป็นล้านก็มีเพราะอย่างเพราะว่าคอนเทนต์
มีคอนเทนต์อ๋อ
เพราะ
ได้ความรู้นะคะ
ว่า เขาต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ความรู้
นี่
นี่ทรงแบบว่า
ได้เบิดครับ
เออ
ก็ได้สาระก็มี
นี่ ครับ เออ นี่
โอเคครับผม
โอเคนะครับพี่ก็อตซิลล่านะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ อันนี้ทีมงาน นี่ครับเพิ่น มาเรียน JO1 นะครับ แล้วก็
4 ล้านพี่น้องคะ
มากินข้าว
เฮ็ดบ้านให้แม่
นี่ อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเด้อ คลิปนี้สวัสดีนะครับ
เรียนจบงานมี